ถ้าเป็นฟุกนะ <laughs> อันนี้คือการเจาะนะครับเจาะถูกไม่ถูกไม่รู้หรอกครับ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรอะ
แต่ถ้าชอบก็
จัดหนักได้แล้วแต่ <laughs> ไม่ว่ากันนะ
<laughs> สโลแกนพยายามหาในส่วนของที่เปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงที่สุด แต่พูดถึงว่าก็ต้องหาใกล้เคียงที่สุดนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจเลยนะก็ยังมา 90% แล้ว
คือพยายามค้นอยู่แต่ว่าไม่รู้มันจะเข้าเป้าหรือเปล่าถ้า เราต้องแปล ความหมายสัญลักษณ์ของเขาออกมาให้ได้แล้วก็ถ้ามันเข้าจูนเข้ากันก็ถ้าถูกโป๊ะมันก็โอเคนะครับถ้าพลาดก็เราก็ต้องหาใหม่งวดหน้าต่อไปประมาณนี้
ใช่ครับก็มีกำลังใจให้กำลังใจกันต่อไป
คือต้องทำตลอดเพราะว่าบางคนก็ไม่มีทิศทางเนาะ คืออยากได้อะแต่เราก็ไม่รู้จะเอาให้ตัวไหนเราก็ไม่รู้บางคนก็ถามว่าอ๋อหลักไหนวิ่งหลักไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่าง
คือมันไม่รู้เลยอะ
ใช่
ทุกครั้งเราก็ไม่รู้อย่างนี้อะ
ครับ
แต่บังเอิญมันก็ไปออกไปถูกกับอีกเรื่องนึง
ครับ
การแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะออกอะไร ถามว่าชอบตัวไหนก็ยัง
ยังค้นหาอยู่
ยังค้นตลอดคิดว่าชอบตัวไหนผมเอาจริงๆผมไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะ คือผมมีหน้าที่คิดอย่างเดียวอ่ะ คิดออกคิดออกคิดออกว่าอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ พอถึงบทเวลาจริงๆผมแบบ เหมือนกับอยู่ทรงตัวเลยว่าเอ้าหวยจะออกอะไรเนาะนี่ ไม่รู้จริงๆนะ
แต่เราก็หาแนวทางมาให้กับท่านผู้ชมแล้ว
คือแนวทางเราจะค้นหม
ใช่
ดทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับนี่ก็ถือว่าเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับ
กระดาษใบเดียวนี่แหละครับไม่เยอะ
ก็ประมาณนี้นะครับจากอาจารย์แม่ด้วยนะครับก็อย่าลืมอาจารย์แม่นะครับ เป็น เบื้องต้นก็อย่าลืมอาจารย์แม่นะครับ
อาจารย์แม่ก็จะมี
ไหนอาจารย์แม่
ทางตรงทางอ้อม
แล้วแต่จะสับแปดเข้ามาหรืออะไรก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ใช่ครับ
อย่าทิ้งอันนี้คือผมอาจจะเจาะถูกเจาะผิดไม่รู้ แต่แนวทางอยู่ประมาณนี้
แต่เราดึงออกมาให้แบบดึงออกมา
ดึงให้เห็น
ตามที่เราคิดนั่นแหละสูตรใครก็สูตรมัน
คือถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับการนำเสนออย่างเดียวเลย
ใช่ ถ้าชอบก็จัดหนักอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายๆท่านหลายๆคนก็คงมีเลขในใจอยู่แล้วนะครับหลายๆอาจารย์ก็มีเลขในใจอยู่แล้ว
<laughs>
นะครับ
กล้องหวยกล้องตัวไหนไม่ได้คิดอะไรหรอกถอด ตอนนี้เริ่มลองอันไหนมันสำคัญแล้วก็ ลองทำดูว่าประมาณมันเป็นไปได้ไหม ถูกไม่ถูกเราก็ไม่รู้หรอกคิดตามภาษาผมมาละ แต่ก็ประมาณ9ตัวนะครับ
กรอบแรก
ลิ
มาแล้วฟันธง
วออกมาแล้ว
ถูกไม่ถูกไม่รู้
9 ตัว
แต่ถ้าชอบก็
จัดหนักได้
ฝั่งนี้ใช่ไหมลุงป๋องนี่ฝั่งหลักศูนย์
ฝั่งนี้ก็มันประเมินทีแรกก่อน
เหมือนกันนี่กรอบที่หนึ่ง
อันนี้กรอบเดียวกันแหละแต่ประเมินก่อน อันนี้กันมันอันนี้รวมมันรวมหลายอย่าง
ของฝั่ง
แต่อันนี้จะประเมินกรอบเมื่อกี้ นี่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ
02 06 04
ถามว่า04มาได้ไหมสำคัญอยู่นะงวดนี้
64
น่ากลัวอยู่
62 60 42
วันที่แล้วมันก็ออกข้างบนข้าง
46
แถมอีกงวดหนึ่งก็ได้
40
ใช่ครับมันเคยมีนะ383งวด นี่แหละมันจะมาย้อนอีกไหม
นี่ครับระวังงวดปีรอบนี้มันชอบออกเลขเก่าๆ
ถูกเพราะก็ชอบนะเพราะว่าเขายังไม่เปลี่ยนลูกหรอกเขาใช้ลูกเดิม
ใช่
<laughs> ต้องไป
<laughs> คุยกันฮานะครับวาไรตี้หน่อยนะ
อันนี้นะครับในเบื้องต้นใครชอบอะไรก็ว่าไปในเบื้องต้นผมชอบ62อ่ะ
เออ
เบื้องต้นผมชอบ62
ก็เลขลดหน่อยเนาะ
ใช่
42
คือที
3342
มงานเราก็โม้ไปเรื่อยนะครับเดาไปเรื่อย
ก็คืองวดนี้ไม่ให้คาดหวังเนาะเพราะว่าเราถูกมา3งวดนี้รู้สึก
ใช่
ให้ลุงป๋องให้แค่90%
ถ้า แค่90 คือไม่เต็มร้อยไม่เต็ม
ครับ
ไม่เต็มร้อย
อะไรหรอก ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่ามันยากหน่อยก็เพียงอย่าให้หวังมากนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจหรอก
เออ
คืองวดนี้เอาแค่น้ำจิ้มไปก่อน
เออ
เอาแค่เป็น
มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่นะลุงป๋องใช่ไหมเพราะว่าในส่วนที่เราเข้ามางวดที่1งวดที่2งวดที่3แล้วคราวนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่
เนี่ยแหละเราก็ต้องคิดว่ามันอาจจะไม่แม่นตลอดประมาณนั้น
ใช่ครับ
มันก็อาจจะมีพลาดมีหลุดบ้างอาจจะมีฟุกไม่หลุดหรือเข้าไม่เข้า
เราไม่ใช่
ผมก็เลยไม่ให้หวังมากงวดนี้
ใช่ครับ
แต่ถ้าชอบก็จัดหนักได้ไม่ได้ว่ากันสักนิดเลย
เราไม่ใช่
แคปหน้าจอนะครับ
3 นาที
หนึ่งสองสาม
รีบแคป <laughs> สามอันนั้น 3วิอันนี้ให้3
เลขอยู่ในหลักนี้ก็
นาทีเอา
จะมีในส่วนของ02 06 04 64 62 60 42 46 04 40
ก็ถือว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ได้จังหวะเวลาก็ไม่ได้คิดเพิ่งเขียนเมื่อกี้นะ
อ๋อ
ว่างๆมาก็นั่งคิดเขียนว่าเอาตัวไหนเนาะก็เลยนั่งตัดเมื่อกี้เนี่ยลอง
หลายๆ FC ก็ถามผม
จังหวะมาพอดีเลย
อืมได้พอดีเลย
ไปให้
จังหวะมาพร้อม
บางคนบอกว่าบางคนคอมเมนต์นะ
เออ
ฝันเห็นลุงป๋องอ่ะตอนนี้หน้าลุงป๋องเต็มเลยลอยเลย FC บอกอะไรเนี่ยฝันเห็นสงสัยเลขจะออกกับลุงป๋องจริงๆอัน
ลอง
ก็ออก
นี้คือคอมเมนต์เนาะ ในกลุ่ม
ก็บางคนก็ฝันเห็นอยู่ว่า อะไรเนาะลอตเตอรี่ขับรถไปเหยียบขาเขา
อืม
ลอตเตอรี่ตก แล้วก็เก็บขึ้นมาลอตเตอรี่เก่า เลข62เข้าทางอยู่
แล้วลุงป๋องฝันยัง
<laughs> อันนี้แค่ฝันแค่นั้นละ
ฝัน 62
อ๋อ
ก็
ไม่
226กับ
226
ครับ
อ่าครับ
26แต่ใจเนี่ย
ถนนหมายเลข 226
ตอนนู้นหมายเลข226เออเข้าพอดี
266 266
อ๋อ266 6กับ9 ตัวเดียวกันสโลแกน
ก็ ก็ประมาณนี้ก็แม่นไม่แม่นเราไม่รู้หรอกเนาะหวย
สรุป
ครับ
ก็คือสลากกินแบ่งอันนี้การกุศลเนี่ยจ้ะ
อ๋อนี่แหละบางคนเขาก็ชอบนะ แต่ก็ไม่หนีกัน
ก็น่า เลขไม่หนีกันหรอกคิดว่าไม่หนีกันเพราะมันจะเป็นเลขถ่ายโยงนะถ้าผมว่า
การกุศล
คือถ้ามันเป็น ถ้าเริ่มเราสมมติว่าศูนย์มาบนเนี่ยชุดหนึ่งมันก็จะมาลงล่างมันจะสลับกันอยู่แบบนี้ ถ้าศูนย์ลงล่างไอ้ชุดนี้ก็จะขึ้นบนมันเลขเหมือนโยงชุดเดียวกันตามที่ผมเดานะ
ครับ
ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่เนาะเป็นลักษณะการเดา
แต่รู้สึกว่าการกุศลนี่สี่อยู่ตรงกลางนะ
ก็นี่ก็เลยมันก็ถ้าเกิดมาออก42ก็ถือว่าสวยข้างบนศูนย์มาอีกก็ถือว่าจบ
ปีที่แล้วนี่
ปราบเสียน
เห็นถามปีที่แล้วนี่ออกอะไรนะลุงป๋องเรียกอ
223 32
อก 223
เลขล่าง32
ปีนี้ถ้าผมเปลี่ยนตัวหนึ่งนะ532 แอดพูดนะ
<laughs> แกเป็นไปได้เนาะมันเป็นไปได้หมดหวยเราอย่าประมาทเลข
<laughs> ครับ
มันเป็นไปได้หมดบางทีเราอาจจะไปถูกสองหมุนสองครั้งก็ได้ผม
คือลุงป๋องบอกเลยว่า ถ้ามีโชคอย่าไปขัดเขา
ไม่ขัดไม่ขัดไม่ขัดไม่ห้ามเลขใครมาก็ได้ผมรับหมดนี่คือไม่รู้คือ
ไม่ขัด ไม่ห้าม
ปกติเราก็โยงใส่6แต่ทีนี้ จุดพลิกผันมันเป็น9ได้ นี่ก็ไม่ต้องไปแก้โจทย์ถึงว่าถ้าออก 94ก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าถือ6กับ9ตัวเดียวกันนี่ต้องโยงไปอย่างนี้ คือการโยงเลขเพราะว่ามันมีจุดเชื่อมอยู่ผมไปดูอีกจุดหนึ่ง มันก็ไม่หลุดนะจะเอาให้ดูตอนนี้บันไดก็เดี๋ยวมันจะวุ่นอีกอะ
เอาบันไดแรกก่อน
เพราะมันมีบันไดอีกที่หนึ่งอยู่ไปคือโยงไปมันถูกทุกตัวแล้ว ของจุดนี้มันจะเป็นเลข6แล้วผมไปดูอีกจุดหนึ่ง ของจุดนั้นมันจะเป็นเลข9คือมันเป็นตัวเดียวกันน่ะแต่มันกลับหัวกลับหางมันถึงตำแหน่งปั๊บมันจะสลับมันจะออก6หรือ9แบบนี้ นี่คือผมจะสำรองมาแล้วทำไมเหตุผลที่ผม เขียนว่าทำไมเลข6มันถึงนอน ก็เพราะเหตุนี้ละผมวางสนุกไว้แล้ว
แต่ถ้ามันตั้งตรงๆล่ะ
<laughs> ถ้ามันตั้งตรงถือว่ามัน100% ละอันนี้มันก้ำกึ่งก้ำกึ่ง คือไม่ต้องว่าถามว่า9จะมาหรือเปล่าก็นี่แหละโจทย์ผมตีโจทย์ไว้ให้แล้ว6นอนเนี่ย มันไม่ใช่6ตั้งหรือ9ตั้งอะไรแบบนี้ คือ9กับ6ตัวเดียวกันนี่ให้แก้โจทย์เราประมาณนี้ ใครจะทดสมมติว่าซื้อ62อาจจะซื้อ92ก็ได้ ก็ไม่ผิดไม่เสียหาย
ครับ
ก็เนี่ยแนะนำประมาณนี้มีหลายชุดแต่ผมจะให้ดึงให้หมด แต่ผม
วันเดียวอธิบายไม่หมด
ไม่หมดนี่คือเป็นการ แนะแนวเฉยๆถูกไม่ถูกไม่รู้
แนวทาง ครับ แต่ถ้าท่านชอบแล้วท่านผู้ชมมีเลขอยู่ในใจ
บุ๊กเอาบุ๊กเอา ถ้าชอบตัวไหนก็บุ๊กเอานะครับสมมติว่าถ้าชอบตัวนี้ก็จัดการไป
ใช่ครับ
ถ้าชอบตัวนี้ก็จัดการไปนี่
นั่นแหละ
ตัวนี้ก็จัดการไปก็ประมาณนี้ละมั้งที่
เพราะ
เด่นๆหน่อยนะ
ใช่ครับเพรา
หรือตัวนี้ตัวปราบเซียน ถ้ามาอีกคือจบประเทศ
ะยังไงผมก็เชื่ออยู่ว่าในแนวทางของเราเนี่ยของลุงป๋องเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งของท่านผู้ชมเองหรือ FC เองก็อีกส่วนหนึ่งเราก็มาประกอบคู่กันว่าเอ้ยมันใช่นะ
บางคนเขาก็เอาของเราไปเป็นรากฐาน
ใช่ครับ
ในการทำหวยเหมือนกัน
ใช่
มาดูของเราเสร็จ แนวคิดของเราไปเขาก็ไปจับของเขาไปผสมอีกก็ถูกของเขา
ใช่ครับเป็นในใจก็
ก็อีกเรื่องหนึ่งหรือจะนำไปเสนออีกจุดหนึ่งก็ไม่ว่ากัน
ใช่ครับต่อไปแอดมินอาจจะแปลเองก็ได้ใครจะไปรู้
มันได้ทุกคนได้
<laughs>
แปลไปเรื่อยๆเก่งทุกคนเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะเก่งทุกคนนอกนั้นแล้วแต่ไอเดียแล้วแต่
ครับ โอเค
หรือเขาเรียกว่าไอคิวประมาณนี้เนาะ
โอเคครับผม
กระโปะเลยตัวเดียวเลยประมาณ <laughs> คืออย่าไปหวังนะ หวังมากมันจะเสียใจคือหวังน้อยๆ
ใช่
หวังนิดๆคือผมไม่อยากให้หวังมากหวังน้อยๆ
วางนิด นี่แหละ
อยากสัก 10 กีบก็พอแบบนี้ซื้อสัก
อยากให้เอาแบบ
10 กีบ
ตอนนี้นี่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 เห็นไหม
สัก 10 กีบก็
10 กีบ
เห็นไหม
พอแบบนี้นะ
ก็พอนะครับเนาะ
มือไปแล้วนะสังเกตมือให้ดีเด้อ
คืออย่าไปซื้อเยอะ
ครับ
จะมีลอตเตอรี่ก็จับไว้สักใบสองใบเนาะเผื่อ
รอจังหวะดีๆผมจะพาลุงป๋องกับแอดมินทีมงานเปิดไฮโลทีเดียวเลย
นะ <laughs>
ต้องรอจังหวะนะครับ
เดี๋ยวมันมีจังหวะเปิดไฮโล
มีจังหวะมีจังหวะ
แต่ตอนนี้ก็เปิดแงมๆนะเขาเรียก
เงียบๆนิด
อันนี้ฟังเสียงก่อน
บ้านเนาะ บ้านฟังเปิดแงมแล้วแงมเปิดเบิ้งแล้ว
คลิก เงื่อนแง้มเปิดแล้วฟังเสียง
เปิดเบิ้งสีข้างแล้ว
เออ
บ่ได้เบิ้งหงายเด้ยังเบิ้งสี
อืม
ๆเบิ่งสีขางมันแล้ว
ข้างนะ
เออ
เบิ้งว่าเห็นเลยแบบลักไกลเปิดเบิ้งจังหน่อยแหละตอนนี้
อืม
ยังไม่ได้เปิดเลยเด้เปิด
โอเคครับขอบคุณลุงป๋องครับ
เอาเนาะ
ขอบคุณลุงป๋องหลายๆครับผมขอบคุณครับ